ค่ะ ชื่อออมนะคะ เป็นนักเรียนของสถาบัน Eyebrow Studio Academy ค่ะ ก็เอ่อสถาบันนี้เป็นสถาบันที่น่าเชื่อถือ เป็นสถาบันที่คือคือมาเรียนแล้วรู้สึกว่าคุณครูเอ่อให้ความเป็นกันเอง แล้วก็เอ่อสอนเทคนิคเนี่ยค่อนข้างละเอียด แล้วก็คือถ้าถ้าเรียนแล้วไม่เข้าใจเนี่ยก็จะสอนจนกว่าจะเข้าใจนะคะ ก็พออ่าเข้ามาเรียนที่นี่เนี่ยรู้สึกว่าห้องเรียนหรือหรือทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างน่าเรียนค่ะ แล้วก็เอ่อมีเพื่อนมาเรียนค่อนข้างค่อนข้างเยอะ แล้วก็เรียนสนุกนะคะเอ่อก็สำหรับคนที่มีความสนใจในเรื่องของอ่าคิ้วสามมิติหรือเพ้นท์คิ้วสักคิ้วอะไรต่างๆอะไรเงี้ยอยากให้ลองมาเรียนที่นี่ดูนะคะเพราะว่าเป็นสถาบันที่ดีจริงๆ คือคุณครูเนี่ยค่อนข้างสอนได้ได้ได้ดี แล้วก็ลงรายละเอียดกับนักเรียนค่อนข้างเยอะ คือทุกอย่างเนี่ยพร้อมที่จะสอนนักเรียนได้อย่างดีที่สุดเลยค่ะ